สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาอยู่บ้านในรอบ7 เดือนนะฮะ ไม่ได้กลับบ้านมา7 เดือนแล้ว ก็วันนี้ก็จะพาชม กล้วยหอมหลังบ้านนะฮะ อันนี้จะเป็น โซนหน้าบ้านนะครับ เป็นท่อ ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ แต่คิดว่าจะเอาอ้อยมาลงนะครับ อ้อยขัดใจแม่นะฮะ แม่ว่าไม่ให้ปลูกรกเดี๋ยว จะเอามาปลูก ยัดเยียดนะครับ เหมือนที่สวน แต่ก่อนแม่ไม่ให้ปลูกอ้อยแต่ตอนนี้ปลูกเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะครับสวนกล้วย หอม แต่ก่อนเป็น สวน หอมเปนะครับ ดูแลไม่ไหวก็เอากล้วยมาปลูกแทนนะฮะ นี่จะเป็นกล้วยหอมนะครับ อายุประมาณ5 เดือน แล้วพี่สาว ทำกับข้าว พาเดินดูนะครับ เป็นโรคนี่เนี่ย กอใหญ่แล้วเป็นโรคนะครับ ดูดิ เน่าแกน น่าจะมีหนอนกอ เจาะกินอยู่ ในต้นนะครับ เน่า นี้5 เดือนนะนี่ถ้าต้นเล็กนี่เป็นที่เอา มาซ่อมนะครับกล้วยหอมที่ มันเน่าแล้วก็มาขุดเอามาซ่อมใหม่ มาปลูกอันนี้โซโบ ต้นใหญ่แล้ว ตามรอบบ้าน ตามรั้วนะครับ ก็จะมี ชะอมเนี่ย รั้วกินได้ ชะอม อันนี้ก็ มะกรูดอาจจะย้อนแสงนิดนะครับ ย้อนแสง กล้วยหอมทองนะฮะ นี่ ก้อนนี้ อันนี้ เน่านะครับแกนมันเน่า ลูกมันจะเลย แทงขึ้นเยอะ แกนเน่า นี่ก็ซ่อมใหม่ ขุดมาปลูกซ่อมใหม่นี่ก็เหมือนกัน มันตายนะครับ ดินตรงนี้เป็น ดินที่ดีมากเลยครับเพราะว่า ช่วงปลูกผักชีฝรั่งหรืออีสานเรียกว่าหอมเปรย์ อัดปุ๋ยเยอะมาก กล้วยนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับปลูก เขียว ก็ระบบน้ำก็จะดีนะครับสปริงเกอร์เยอะมาก หลายหัว อันนี้ก็เลยผักอะไรวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ละไม่ได้กลับบ้านนาน ใครรู้ช่วยบอกทีนะมันจะออกเปรี้ยวๆนะไป ไว้ใส่แกงนะฮะ เยอะ มีหลายต้นอยู่ นะ มีหลายต้นอยู่นะครับ ตามรั้วก็จะมีหมากนะครับเป็นแนวรั้ว เขตแดนบ้าน ที่ต้นหมาก ไม่แน่อนาคตตรงนี้อาจจะเอากล้วยออกครับเราลงอ้อยแทน อ้อยคั้นน้ำสุพรรณ50ดูแลง่ายขายคล่อง ธรรมชาตินะฮะ เป็นช่วงหน้าฝนนะช่วงนี้ วันนี้ก็วันที่1 พฤษภานะครับ วันที่1 พฤษภา 64เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ข้างใน ก็ป่ากล้วย ต้นสวยๆนะฮะ นี่มัน ไม่เป็นโรคนะครับ บางต้นก็เป็นโรค เน่าในเน่าตรงแกนนะฮะอันนี้มันไม่เน่าเลย ต้นสวย อันนี้ก็ต้นเล็กๆก็ปลูกซ่อมนะครับ ที่ปลูกซ่อม มุด มุด เดี๋ยวมุมสูง อันตอนนี้ยืนอยู่กลาง กล้วยหอมนะครับป่ากล้วยหอม สวนหลังบ้าน ดีกว่า ปล่อยให้ รกร้างนะครับไม่ทำอะไร ดีกว่าปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะฮะ ปลูกอะไร แซมๆไปก่อน คิดอะไรไม่ออกก็ปลูกกล้วย อย่างนั้นก็ดูแลง่าย ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวนหลังบ้าน ในรอบ7 เดือน